สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 9 เดือนกรกฎาคมปี 2563 จากเว็บไซต์ TDEDKICK.com วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามกันได้เลย แต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้กับพวกเราด้วยครับและถ้าเกิดพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันได้เลยครับ สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างแอสตัน วิลล่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคู่นี้เตะกันในคืนวันที่ 9 เดือนกรกฎาคมปี 2563 แข่งขันกันในเวลา 02:15 น.ตามเวลาบ้านเรา โดยแอสตัน วิลล่าเปิดสนามวิลล่าพาร์ครังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั่นเอง สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 1 นัดโดยนัดนั้นอยู่ในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งขันเมื่อวันที่ 1 เดือนธันวาคมปี 2562 นัดนั้นแมนยูเปิดบ้านรับการมาเยือนแอสตัน วิลล่า ผลเสมอกันไป 2-2 สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางทีมเจ้าบ้านนะครับพวกเขา ชนะ 4 เสมอ 4 และแพ้ถึง 12 เกมหากดูฟอร์มย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาไม่ชนะเลยเสมอ 2 และแพ้ 3 เกมฟอร์มไม่ดีเอาเลยสำหรับแอสตัน วิลล่าโดยมีเกมที่น่าสนใจอยู่ในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 5 เดือนกรกฎาคมปี 2563 นัดนี้ลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มแอสตัน วิลล่าไป 2-0 เรามาดูสถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับพวกเขาชนะ 14 เสมอ 4 และแพ้เพียง 2 เกมเท่านั้นหากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 และไม่แพ้เลยฟอร์มดีมากๆสำหรับแมนยู โดยเกมที่น่าสนใจอยู่ในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 4 เดือนกรกฎาคมปี 2563 นัดนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างบอร์นมัธนัดนี้แมนยูอัดไป 5-2 และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต่อลูกครึ่งเลยทีเดียวหากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดแล้วเชื่อได้ว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจน จากเรทการต่อมาลูกครึ่งและจากฟอร์มอันร้อนแรงของแมนยูเชื่อได้ว่าการยิง 2 ลูกคงไม่ยาก ขอเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ และถ้าหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทราคามาตรฐาน 3 ลูกในนัดนี้ผมเชื่อว่าแมนยูอาจจะถล่มเละ ขอเชียร์สกอร์สูงครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่2นะครับ โดยรายการที่ผมสนใจอยู่ในรายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกา คู่ระหว่าง ทอนเดล่าพบกับปอร์โต้ คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 9 เดือนกรกฎาคมปี 2563 แข่งขันกันเวลา 01:15 น.ตามเวลาของบ้านเรานั่นเอง โดยทอนเดล่าเปิดสนามเอสตาดิโอจูอัลคาโดโซหลังเหย้าของทอนโดล่านั่นเองเพื่อรับการมาเยือนปอร์โต้ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 3 นัด โดยเป็นฝ่ายทีมเยือนชนะไปถึง 3 เกมเลยทีเดียว โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันอยู่ในรายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกาเมื่อวันที่ 17 เดือนธันวาคมปี 2562 นัดนี้ปอร์โต้เปิดบ้านถล่มไป 3-0 เรามาดูสถิติ 20 เกมของทางเจ้าบ้านกันนะครับ พวกเขาชนะ 3 เสมอ 6 และแพ้ไปถึง 11 เกม หากดูสถิติ 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ถึง 3 เกม ฟอร์มไม่ดีเอาเลย โดยเกมที่น่าสนใจอยู่ที่รายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกาวันที่ 6 เดือนกรกฎาคมปี 2563 นัดนี้ทอนโดล่าเปิดบ้านพ่ายฟามาริดา 0-1 เรามาดูในส่วน 20 เกมของทางทีมเยือนอย่างปอร์โต้กันบ้างนะครับ พวกเขาชนะ 12 เสมอ 3 และแพ้เพียง 5 เกม หากดูสถิติ 5 นัดหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 และไม่แพ้เลย ฟอร์มแจ่มมากในตอนนี้ โดยมีเกมที่น่าสนใจอยู่ในรายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกาเมื่อวันที่ 6 เดือนกรกฎาคมปี 2563 ปอร์โต้เปิดบ้านรับการมาเยือน เบเลเนน นัดนี้ปอร์โต้อัดไป 5-0 เลยทีเดียว และในส่วนของคู่นี้สถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่ปอร์โต้ต่อลูกครึ่ง หากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจะพบว่าปอร์โต้ค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจน การต่อมาเรทลูกครึ่งนั้น เชื่อว่าปอร์โต้สามารถทำได้ เนื่องจากฟอร์มอันร้อนแรงของปอร์โต้นั่นเอง ขอเชียร์ไปที่ปอร์โต้ครับผม หากให้วิเคราะห์สกอร์ศูนย์ต่ำจากเรทราคามาตรฐาน 3 ลูกเชื่อได้ว่านัดนี้ปอร์โต้สามารถทำได้ และอาจจะยิงเละเหมือนกัน ขอเชียร์ไปที่สกอร์สูงครับ เรามาต่อกันที่คู่สุดท้ายคู่ที่ 3 นะครับ โดยเกมที่ผมสนใจอยู่ในรายการลาลีกา สเปน คู่ระหว่างมายอร์ก้าพบกับเลบันเต้ คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 9 เดือนกรกฎาคมปี 2563 แข่งขันกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาของบ้านเรานั่นเอง โดยมายอร์ก้าเปิดสนามโซมอกหลังเหย้าของมายอร์ก้าเพื่อรับการมาเยือนเลบันเต้ครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 2 นัด โดยเป็นฝ่ายทีมเยือนชนะไป 2 นัดเลย โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันอยู่ในรายการลาลีกาสเปนเมื่อวันที่ 23 เดือนพฤศจิกายนปี 2562 นัดนี้เลบันเต้เปิดบ้านชนะมายอร์ก้าไป 2-1 สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านนะครับ พวกเขาชนะ 6 เสมอ 2 และแพ้ 12 หากดูสถิติ 5 นัดหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 3 เกม ฟอร์มค่อนข้างไม่ดีเลย โดยเกมที่น่าสนใจอยู่ในรายการลาลีกาสเปนเมื่อวันที่ 4 เดือนกรกฎาคมปี 2563 นัดนี้เอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านอัดมายอร์ก้าไป 3-0 เรามาดูสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับ พวกเขาชนะ7เสมอ 5 และแพ้ไปถึง 8 เกม หากดูสถิติ 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 1 เกม ถือว่าฟอร์มค่อนข้างกลางๆ โดยมีเกมที่น่าสนใจอยู่ในรายการลาลีกาสเปนเมื่อวันที่ 7 เดือนกรกฎาคมปี 2563 นัดนี้เลบานเต้เปิดบ้านพบกับเลอันโซเซดัดเสมอกันไป 1-1 ครับ และในส่วนของคู่นี้สถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่ มายอร์ก้าต่อครึ่งลูก หากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดแล้วเชื่อได้ว่าทีมเจ้าบ้านยังไม่ค่อยดีนัก การต่อลูกครึ่งถือว่าเยอะไป ขอเชียร์ไปที่เลบานเต้ดีกว่า ฟอร์มดีกว่าในตอนนี้ หากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทราคามาตรฐาน 3 ลูก ผมเชื่อได้ว่าการยิงของทั้งสองทีมอาจจะไม่เกิน 3 ลูก ในนัดนี้ผมขอเชียร์ไปที่สกอร์ต่ำดีกว่าครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้คุณเร็วก่อนใคร และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ